เหมยเสร็จหรือยัง
ค่ะแม่ หนูเก็บขยะเสร็จก็ออกมาแล้วค่ะ ไปค่ะแม่
นี่เหมย เธอจะไปสภาพนี้เลยเหรอ
อ๋อ ค่ะ
เธอไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูดีกว่านี้หรือไง
อ๋อแม่ เราไปแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆนี่เอง เดี๋ยวหนูต้องกลับมาถูบ้านซักผ้าอีก ไปกันค่ะแม่
ป้าครับลมหน่อยครับป้า
นี่น้อง เดี๋ยวก่อน น้องอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเก้าครับ
สิบเก้า พี่อายุมากกว่าน้องแค่ห้าปี มาเรียกพี่ว่าป้าได้ไง
ก็ป้าดูเหมือนป้านี่
เอ๊ะ ไอเด็กนี่
เห็นไหม ฉันบอกเธอแล้วว่าก่อนออกจากบ้านอ่ะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูดีหน่อย หัดส่องกระจกดูตัวเองซะบ้างนะ เธอไปคนเดียวเถอะ ฉันไม่ไปละ อายชาวบ้านเขา
เชน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร คุณนอกใจฉันเหรอ
ใช่ แล้วจะทำไม คุณดูเขาสิ ทั้งหุ่นดีทั้งสวย แล้วดูคุณสิ ยังกับอะไร
เชน คุณจะทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะ
เหมย เธอเป็นอะไรเนี่ย
แม่คะ ฉันก็มีผู้หญิงอื่นข้างนอกค่ะ
สมควรแล้วล่ะ เธอดูสารรูปเธอสิ ยังกระสบเดินได้ เชนเขาไม่มีผู้หญิงอื่นข้างนอกอ่ะ มันก็สมควรแล้วล่ะ เธอดูฉันสิ ฉันเป็นแม่สามีเธอนะ และดูตัวเธอ
แล้วนี่คุณจะไปไหนเนี่ย ผมถามว่าคุณจะไปไหน เออ ไปซะได้ก็ดี ไปแล้วกลับมานะ
เธอ
เหมยเป็นไรอ่ะ
ฉันเขานอกใจฉันเขาไม่ได้รักฉันแล้วเธอ
ไม่เป็นไรนะ ไปไปนั่งข้างในก่อน เหมย ไม่เป็นไรนะ อย่าเสียใจไปเลย แกยังมีฉันอยู่
ชอ ทำไมเชนเขาถึงทำอย่างนี้กับฉันน่ะ ฉันทุ่มเทเพื่อบ้านหลังนี้ฉันดูแลเขาเป็นอย่างดีทำกับข้าวถูบ้านซักเสื้อผ้าให้เขาทุกอย่างอะ ประหยัดให้เขาทุกอย่างอะฉันอยากได้อะไร ฉันก็ไม่ซื้อ แต่เขากลับตอบแทนฉันแบบนี้เหรอชอ
เหมย ไม่ร้องแล้วนะ เหมย คนเราอ่ะ ก่อนจะไปรักใคร ทุ่มเทให้ใคร เราต้องรู้จักรักตัวเองก่อน แต่ถ้าตัวเรายังไม่รู้จักรักตัวเอง เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปรักใครทั้งนั้น การทุ่มเทที่ดีที่สุดก็คือการทุ่มเทกับตัวเราเองนะ แต่ถ้าตัวเรายังดีไม่พอ ต่อให้เราทุ่มเทแค่ไหน เขาก็ไม่เห็นค่าเราหรอก การดูแลตัวเองที่ดีที่สุด ก็คือการดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอก แล้วนี่ดูหน้าสิ ฝ้าเต็มไปหมดเลย แล้วดูผมนี่สิปล่อยแห้งอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เนี่ย ผิวก็แห้งมากเลย อ่ะ นี่เป็นวีด้าคอลลาเจน คิว เท็น และกูต้าแม็กนะ ฉันกินตัวนี้เป็นประจำเลย วีด้าคอลลาเจน คิว เท็น และกูต้าแม็กช่วยดูแลผิว ผม เล็บ ไขข้อและกระดูก เหมยเอาไปกินนะ เหมย บนโลกใบนี้ไม่มีใครที่เกิดมาไม่สวยหรอก มีแต่คนที่ไม่รู้จักดูแลตัวเองต่างหาก เหมยจำไว้นะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เหมยรีบกินซะ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้ อ่ะ
ขอบใจนะ
บำรุงจากภายในสู่ภายนอกแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆนะ ไป
ไหม
เธอไม่คิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดูดีกว่านี้หรือไง
ก็ป้าดูเหมือนป้านี่
ไอเด็กนี่
คุณดูเขาสิ ทั้งหุ่นดีทั้งสวย แล้วดูคุณสิ อย่างกับอะไร อืม เธอสบายดีไหมอ่ะ
อืม สบายดี
เรา ที่รัก
ใครเหรอ
อ๋อ เขาน่าจะทักคนผิดอะค่ะพี่